มีที่มีดอยช้าง แม่จันใต้กับระนองอันนั้นจะหมดแล้วที่เป็นโรบัสต้า100%อันนั้นมีอยู่แต่คั่วเข้มแบบเข้มปึ๊กเลยเข้มไปทัน
อ๋อ สวัสดีครับพบกับผมสุเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นการมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ ก็เป็นแก๋งโฮ๊ะนะครับ แก๋งโฮ๊ะทริปที่1นะครับเป็น EP ที่3แล้วนะครับที่ผมจะมาพูดถึงอุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ2 ทุ่มนะครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศมืดฮะ <laughs> บรรยากาศมืดมากเลยทีเดียว แต่ว่าก็ยังอยู่ได้นะฮะ อุณหภูมิก็ยังได้เห็นก็เมื่อสักครู่นะ เย็นสบายนะครับ ประมาณ 20 องศาได้นะ เพิ่งทานมาม่าเสร็จไปนะครับ ก็มีเพื่อนร่วมลานอีกนะครับ อยู่ สองหลัง นะครับ มีพี่เขาตรงโน้นนะฮะ ก็ฝั่งผมมันเอียงนะครับ พี่เขาก็เลยไม่ยอมกางตรงนี้นะ ผมเองก็ไม่ติดปัญหาอะไรครับ เพราะว่า ที่เราจะไปตรงนู้นแหละนะครับ แต่ว่ามัน บางที่มันเหมือนมันน้ำมันจะแฉะๆนะครับ แล้วก็ ฝั่งที่ผมนอนเนี่ยมัน slope ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะ แต่ว่าเอาเข็มทิศมาดูแล้ว มุม slope ขึ้นเนี่ยมันชี้ไปทางเหนือนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อย worry เท่าไหร่นะ ก็เหมือนเรานอนเตียงเหมือนนอนตั่งธรรมดาแต่เอียงขึ้นนิดนึง ก็ไม่เหงาแล้วคืนนี้ นี่ผมก็ มาห้องน้ำนะ มีซักล้างเรียบร้อยนะครับแถวนี้นะ แต่ว่าปัจจุบันอาจจะต้อง ใช้ได้น้อยลงนะได้ใช้น้อยลงเพราะว่า เขาไม่ให้ประกอบอาหารแล้วนะครับ อันนี้เป็นโถปัสสาวะข้างหลังนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ก็เป็นการเดินไปที่ ห้องน้ำนะครับ ตอนกลางคืนให้ดูกันนะครับ ว่าจะประมาณไหนนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อตอนช่วงค่ำเนี่ยนะครับ ผมได้เจอน้องเจนะครับ น้องเจเป็นคนที่ทำ เพจอยู่นะครับ ชื่อเพจว่าเท่าที่มีนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวนะครับ แล้วก็ขายกาแฟกันด้วยนะ ผมเองก็ได้คุยกับน้องเขาแป๊บๆนะฮะด้วยความที่ต่างคนต่างเพลียครับ ก็เลยไม่ค่อยได้คุยอะไรกันมากในวันนี้เนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตีหนึ่งครึ่ง ครับ เป็นการที่ฝนตก ครั้งแรกนะฮะที่ผมรู้สึกตัวขึ้นมานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ตกมาอีกเป็นละลอกละลอกนะครับ ตอนตีสี่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกนะครับ เต็นท์ทำงานของมันได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับ คือผมไม่เปียกเลยนะ แต่ว่าเย็นๆหลังหน่อยครับ ด้วยความที่ผมได้เตรียมตัวครับคุณผู้ชมครับ ลังที่อยู่หลังรถผมนะครับ ผมคิดว่ามีผ้าห่ม2ผืนนะครับ ปรากฏว่ามีผ้าห่มเพียงผืนเดียวครับ แล้วก็หมอน1ใบเท่านั้นเองครับ แต่ว่าเต็นท์ก็ยังทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีนะครับ
ตอนนี้คือเช้ากันแล้วนะครับผมทุกท่านนะครับ ก็กี่โมงแล้วเนี่ย 7:30นะจริงๆผมสะดุ้งตื่นแต่6 โมงแล้วนะครับแล้วก็ เมื่อคืนฝนตก หลายรอบ ตรงนี้ไม่เปียกนะคุณผู้ชมครับไม่เปียกเลย เต็นท์ผมสภาพค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจะดีนะดูดิ มันเป็นจุดๆเพราะว่าบางทีผมก็ไปโดน อะไรจิ้มๆมานะเนี่ยครับมันจะเป็นจุดๆอย่างเงี้ย ใหญ่ๆเนี่ยไอ้เล็กๆไม่เท่าไหร่อะน่าจะเป็นเรื่องปกติของเต็นท์นะ แต่ว่าผมก็เก็บไม่ค่อยดีฮะเป็นคนที่ไม่ค่อยรักษาของอะไรพวกนี้เท่าไหร่เนี่ย แต่ว่าเมื่อคืนฝนตกหนักหนักก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะ น้ำไม่ได้รั่วนะครับอาจจะมีการ ควบแน่น นะ แล้วก็ ไม่เปียกเลยนะครับข้างในก็ไม่เปียกเลย เหตุผลที่ผมเลือกพื้นที่ slope เนี่ยเพราะว่า ฝนตกมาน้ำไม่ขังด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน สุดยอดเลยทีเดียวครับ เย็นสบายมากแพ้แสงเดี๋ยวผมลุกนั่งลุกยืนดีๆก่อนแล้วกัน โอ้ยมีไส้เดือนด้วย
เสียงค่อนข้างที่จะงงเงียครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เมื่อวานเดินตากหมอกตากฝนนิดหน่อยครับ ก็เสพกับบรรยากาศที่ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้รีบไปที่ไหนครับ ก็กะว่าจะเที่ยวที่ภูเรือแบบนี้แหละนะครับ ทั้งวันเลยครับ บรรยากาศถือว่าดีมากเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าใครมาก็ซึมซับบรรยากาศแบบนี้ไว้ให้เยอะๆฮะ เอาไว้ต่อสู้กับบรรยากาศในการทำงานที่เราต้องประสบพบเจอทุกวันนะครับ ก็ตื่นเช้ามาก็ต้มมาม่าฮะนะครับ จริงๆเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ประกอบอาหารนะครับ แต่ว่าต้มมาม่าก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่ จะทำไม่ได้เนาะคุณผู้ชม เพราะว่าร้านสวัสดิการช่วงนี้ไม่เปิดนะครับ ก็เลยอดเลยนะครับ ต้องพึ่งพาตัวเองนะครับ
นี่แหละท่านี่แหละวันนั้นน่ะ
ไปภาคเหนือไป
อ๋อ
อ๋อ
เชียงราย
พี่ชอบ feel นี้ใช่ไหมครับ
โอ้พี่ชอบเลย ไปปายไปอะไรเงี้ย ผมนี่ว่า
ตอนนี้ก็10 โมงกว่าแล้วครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะพอดีผม กาง ไฟชีตเพิ่มนะครับเพราะว่าผมไม่มีที่จะนั่งนะคุณผู้ชมนะ ก็ลวกๆเอาฮะเพราะว่าตอนที่ฝนมันเริ่มลงอ่ะผมตั้งกล้องถ่าย timelapse ไว้อยู่นะครับแล้วก็ ฝนลงนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาละเอียดกับมันนะ ก็ วิธีโกงนิดนึงก็คือใช้ไอ้ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่เขาตั้งร่มอ่ะขาล่มมากไม่แน่ใจนะ เอามาตั้งเป็นเสา tarp นะครับแล้วก็ ขึงเอานะครับดีไม่มีเวลาละเอียดจริงๆก็เอาแค่นี้ไปแล้วกันนะ คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าบางครั้งเราก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรที่มัน perfect ไปซะทุกเรื่องนะครับ แล้วก็วันนี้คนไม่เยอะด้วยนะผมก็เลยไม่ได้สนใจว่าใครจะมองว่าผมทำอะไรเสลอหรืออะไรยังไงนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าถึงมียังไงก็นะก็พึ่งตัวเองนะครับคุณผู้ชมนะ เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ <laughs> อาจจะดูเป็นวิธีการที่มันผิดนะ ก็ลองผิดลองถูกกันไปก็คุณผู้ชมครับจริงๆมีวิธีที่ถูกอยู่แหละแต่ว่า ฝนมันตกอ่ะไม่อยากตากฝนแล้วนะครับวันนี้ผมก็ตากฝนมา จนจะเป็นหวัดหรือเปล่าเนี่ย น้ำมูกยังไม่มีนะคุณผู้ชมนะเขาไปตัดทิ้งกันนะฮะพูดเลยพูดไปเลยนะ
ครับผม
ว้าย สีฟอร์ม ออกตัวดับ เนี่ยไอ้ยี่ห้อเนี้ยมันเสียอย่างหนึ่งคือมันปล่อยคลัตช์ไหลแบบ วีโก้ไม่ได้
อืม
แบบโตโยไม่ได้
ดีผมมาอย่างงี้แต่เจอเพื่อนใหม่ๆดีผมชอบ จริง
ครับ
เดี๋ยวผมอัพเพจแป๊บนึงครับ
ได้ครับได้
ตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้อัพเลยว่าถึงนี่แล้ว
ใช้แอปอันนั้นไหมใช้แอป อะไรว่า GoPro อะไรสักอย่างวะใช่ป่ะ
GoPro App ใช่ใช้เหมือนกันแต่ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับเพราะมันเปลือง
อ๋อ
แบตโทรศัพท์ด้วยเปลืองแบต GoPro เพื่อจะดึงข้อมูลด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมเลยเพราะผมไม่ได้มีไฟขนาดนั้นก็เลย save ไว้
แล้ว
ลงคอมอย่างเดียว
ของผมใช้ไอ้นั่นน่ะใช้แบตลิเธียมอ่ะ
อ๋อลิเธียม
เอ้ยไม่ใช่
ลิเธียมไอออนนะครับ
เดี๋ยวนะเป็นลิเธียมหรือแบตแห้งวะแบตแห้งมั้ง แบตแห้งแล้วก็มีโซลาร์เซลล์แต่ว่าผมไม่ได้พกมาช่วงเนี้ย
อืม
ผมก็มีวิธีชาร์จสองอย่างคือเสียบไฟบ้านกับโซลาร์เซลล์นี่แหละ
ครับครับ แต่มันได้เยอะใช่ไหมครับ
ได้เยอะได้เยอะ อาจจะรำคาญผมขับช้านิดนึงนะครับผม
อ๋อผมไม่เป็นไรครับ นี่ได้ติดรถพี่มาก็ดีแค่ไหนแล้วครับ
อืม ไม่รู้ว่าถ้าเกิด ขึ้นรถเจ้าหน้าที่ไปจะโดนอีกเท่าไหร่เนาะ
จะโดนอีกใช่ไหมครับ
เออคิดว่าน่าจะ ต้องมีค่าน้ำมันแหละผมว่า แต่มัน900 เมตรเองนะ
เดินไหมพี่
ได้ผมเดินได้
ดีครับ save ไว้
อืม
เออเดินเล่นบรรยากาศด้วยเพราะอยู่วันนี้ผมว่าไม่ร้อนยังไงก็ไม่ร้อนวันเนี้ย
เออ ครับค่ากาแฟด้วยนะเดี๋ยวนะอย่าลืมคิดตังค์กันนะ
โอ้ไม่เป็นไรครับแลกกับมาม่าดีกว่าพี่แลกมาม่าไปผม
ผมว่าเหนื่อยชันกว่านี้อีกเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
ก็แบบชาวบ้านเขาเลี้ยงควายเลี้ยงวัวกันอ่ะ แล้วแมลงแบบอ้าว ไปไหนก่อนดีไปใกล้ก่อนดีไหม
ได้ครับเพราะ50 เมตรเอง
50เอง จะได้เดินเป็นวงกลมลงทางนู้นเนาะ
แล้วค่อยเลาะไปนู่นเลย
เออ ไม่งั้นไม่ชินจริง
แต่ผมเองก็ไม่ชินนะที่มาถ่ายกล้องอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดี
ๆอ๋อ
เหมือนพอเราถ่ายไปสักพักเหมือนมันปรับ
นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรโหลนเหลนอะไรเนี่ย
อะไรน้อยๆอะ
เอออะไรน้อยๆ
จุดชมหมอก
ก็ผมกับน้องเจเนี่ยนะครับมีโอกาสเจอกันครั้งหนึ่งตอนที่อยู่หนองบัวลำพูนะแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้คุยกันนะครับคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่านะครับบังเอิญนะฮะหลังจากที่ผมกางเต็นท์เสร็จอะไรเสร็จไปเที่ยวเสร็จมาเนี่ยแกก็ขับรถมาจอดเลยนะฮะก็คุยกัน ลงเลงลงเลงนะฮะก็ปรากฏว่าเป็นคนเดียวกันนะ รอบนั้นจะซื้อกาแฟแกแล้วก็ไม่ทันครับจนมาวันนี้ได้เจอกันก็เลยได้คุยกันครับได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่นะก็นี่ก็เป็นอีก feel หนึ่งครับที่เป็นผลพลอยได้นะครับเป็นผลพลอยได้หรือบางท่านอาจจะเป็นจุดประสงค์หลักในการมาท่องเที่ยวเลยแหละก็คือมาเจอเพื่อนๆกันแบบนี้แหละครับคนที่ชื่นชอบในสิ่งที่เหมือนๆกันครับอย่างผมกับน้องเจเนี่ยก็ชอบเหมือนกันหลายๆอย่างฮะอย่างเช่นชอบเที่ยวธรรมชาตินะครับแล้วก็ชอบกาแฟเหมือนกันนะน้องเจก็ขายกาแฟโมก้าพอตด้วยการขับรถขายไปเรื่อยๆครับตามทางนะแล้วก็ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆครับ ก็นับว่าเป็น อีกคนหนึ่งครับที่ เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหลายๆคนรวมทั้งมี ผลกับอิทธิเขาเรียกว่าอะไรฮะมีแรงบันดาลใจเพิ่มแรงบันดาลใจผมด้วยนะเพราะว่าผมเองก็คิดที่จะ ขายกาแฟเหมือนกันครับผมเป็นคนที่ชอบกาแฟมากๆเลยนะ ก็มาเห็นน้องทำแบบนี้ก็ทำให้เรากล้าที่จะออกจาก safe zone จาก comfort zone มากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณกัน ผ่านทางนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับน้องเจนะที่ ช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามน้องเจนะครับก็สามารถที่จะ search เข้าไปได้นะครับใน Facebook นะครับตอนนี้ทางน้องเจเองเนี่ยยังไม่ได้ทำช่องขึ้นมานะครับ ก็จะมีการเล่าผ่านทางเพจอยู่เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ ในช่องก็อาจจะมีในอนาคตนะครับไม่แน่ใจฮะต้องอยู่ที่เจ้าตัวด้วยนะครับว่าจะทำหรือเปล่าเนาะส่วนผมเองนะครับขึ้นไว้ให้แล้วนะครับหน้าตาเพจก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับยังไงก็ฝากน้องไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่กล้าออกจาก comfort zone ฮะนะครับแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรักครับ ก็อิจฉาน้องเขาอย่างหนึ่งฮะคือผมเองไม่ค่อยได้จะ มีเวลาใช้ชีวิตวัยรุ่นแบบน้องเขาแบบนี้นะฮะเพราะว่าพอเรียนจบมาปุ๊บก็ทำงานแล้วก็รีบ มีหนี้มีสินฮะยังไม่ทันได้ใช้ชีวิตเลยฮะทุกวันนี้ก็เลยอยู่ในกรอบครับ จะไปทางไหนจะดิ้นไปทางไหนก็ กลัวไปซะหมดนะฮะก็ทำได้เท่าที่จะทำได้เนาะ ก็ ใครที่เพิ่งจะเรียนจบใหม่ๆนะครับหรือว่ากำลังเรียนอยู่เลยแล้วก็ตามฮะ อยากจะฝากไว้ครับว่าทำในสิ่งที่ตัวเองชอบไปก่อนครับ ใช้ชีวิตให้มันคุ้มฮะ แล้วพอวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราพอแล้วเมื่อไหร่ฮะ วันนั้นเราค่อย เข้ามาในระบบก็ได้ครับอยู่นอกระบบไปก่อนนะครับ ผมเองได้นั่งคุยกับน้องเจอยู่ข้างบนยอดภูเรือนี่นานพอสมควรนะครับก็ โอ้มาตอน 10 โมง 11 โมงนะคุณผู้ชมนะ ก็นั่งคุยกันจนบ่ายโมงเลยทีเดียวครับ <laughs> นะฮะคือไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับเพิ่งจะมาเคยเจอกันนะเพราะที่ผ่านกันรอบนั้นก็ ผมเองก็อยู่บนรถนะฮะแล้วก็ไม่ได้คุยกันว่าจะเบรกก็รถคันหลังก็ตามตูดมานะครับก็เบรกอุดหนุนน้องเขาไม่ได้นะครับก็ปรากฏว่าเพิ่งจะมาเจอกันรอบนี้นะฮะ นับว่าเป็นปาฏิหาริย์นะ <laughs> น่าจะเคยก่อเวรสร้างกรรมมาด้วยกันนะฮะก็เลยได้มาเจอกันวันนี้นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมได้ซึมซับกับบรรยากาศนะฮะบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ สายฝนสายหมอกที่ตกลงมานะครับผมเองก็ตากฝนด้วยนะครับปรากฏว่าเป็นไข้ฮะ เป็นไข้นะไข้แดกเลยทีเดียวครับหลังจากที่ตากฝนมานะครับ หลังจากนั่งหลบฝนสักพักครับคุณผู้ชมครับก็จะ หาห้องน้ำฮะปรากฏว่ามาเจอพระอยู่ข้างบนนี้นะครับก็เลยได้มานมัสการพระนะครับแล้วก็ เพิ่งจะมาทราบนะครับว่าด้านบนนี้เป็นยอดภูเรือนะครับ สำหรับอุทยานแห่งชาติภูเรือเนี่ยนะครับมีพื้นที่ครอบคลุมพื้นที่อำเภอภูเรือแล้วก็อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับอาณาเขตด้านทิศเหนือเนี่ยติดกับประเทศลาวครับรูปพรรณสันฐานของภูเรือเนี่ยมีรูปร่างลักษณะเหมือนเรือใหญ่บนยอดดอยสูงครับ เป็นภูผาที่มีสีสันสะดุดตาครับ หินบางก้อนเนี่ยนะครับมีลักษณะเหมือนถูกปั้นแต่งไว้ครับชาวบ้านเรียกว่า กว้านสมอนะครับโดยรอบๆจะเห็นยอดดอยเป็นภูเขาใหญ่น้อยนะครับใกล้เคียงกับ เป็นฝ้าขาวละอองน้ำนะครับเป็นหมอกนะครับปกคลุมไว้ท่ามกลางป่าอุดมสมบูรณ์นะครับมีเนื้อที่ประมาณ120ตารางกิโลเมตรนะครับ หลังจากที่ตอนเดินขึ้นนะครับผมเดินทางเดินเท้าเนาะนะครับขากลับเนี่ยผมก็เลยเดินลงมาตามถนนนะครับ ผมเองก็เพิ่งจะมาทราบทีหลังนะครับว่าจะมีจุดทางเดินที่จะเชื่อมกับที่อื่นด้วยนะแต่ว่าผมเองไม่ได้เดินไปนะครับคุณผู้ชมครับก็เลยได้เดินกลับมาทางธรรมดานะครับแล้วผมก็ได้ขับรถลงย้อนมาที่จุดชมวิวเดโชด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ part นี้ผมขออนุญาตทิ้งไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและฟังนะครับเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ